เรามาเบิ่งแกะเด้อค่ะ บ่แม่นมืออาชีพแกะกะ ค่อยๆแกะค่ะ ไม่รู้ว่า จะยังไง นี่จ้ะหนึ่งลูก หนึ่งลูกได้แค่นี้ ก็แกะ มีด มีดก็บ่ค่อยมี มีดคมๆเลย <laughs> มีคมสุดแล้ว พี่น้องหน้าทุเรียนก็อย่ากินทุเรียนหลายเด้อจ้ะ ร้อนใน อากาศร้อน กินได้ก็กินทีละน้อยๆ กินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้ โอ้ย โอ้ย อืม แกะยากอยู่เด้อ โอ้ยเละตุ้มเป๊ะเลย ไม่เป็นไรจ้ะ กินเองแกะเอง ถ้าใครไม่ถนัดที่จะแกะก็ อย่าริซื้อมาเป็นลูกเด็ดขาด อันนี้กะว่าสิซื้อฝาก ฝาก เอ่อ น้องเพิ่น กลับกรุงเทพสิฝากเป็นลูกๆแบบนี้ค่ะ แต่เผอิญว่ามันสุก สุกก่อนค่ะ เลยต้องแกะ เราเลยจำเป็นต้องแกะ ซึ่งส่วนตัวก็ไม่เคยชอบแกะทุเรียนเลย ไม่ชอบแกะ เพราะแกะไม่เป็นค่ะ อืม เอาได้อยู่นะ ก็พอได้อยู่นะ นี่แกะไม่เป็นก็พอแกะพอได้อยู่นะ ชิม อืม อร่อย กรอบ อร่อย กำลังดี หวานกรอบ หวานกรอบกำลังดีค่ะ ลูกไม่ใหญ่ แต่ก็อร่อย นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็น แม่ค้าขายทุเรียนเนี่ย ต้องฝึกเยอะๆในการปอกทุเรียน แกะทุเรียนยังไงให้รวดเร็ว มีดคมๆ อืม มีดก็ต้องคมๆ อืม นี่ก็ได้อยู่นะ เกือบจะเป็นปลาร้าแล้วค่ะ เพราะว่ากลิ่นออกแล้ว ไม่มีเวลา ซื้อมาตั้งแต่วัน วันพุธเอาไปทำงานเนาะ เมื่อวันพุธยังไม่สุก พฤหัสศุกร์ เมื่อเช้าได้กลิ่น ก็เลยว่าเออ เดี๋ยวเย็นเนี้ยกลับมาจัดการ ก็เลย ถ้าหลังจากคืนนี้แล้วก็เละ ต้องแกะก่อนค่ะ ก่อนที่จะเละ มือสมัครเล่นแกะทุเรียนค่ะ ใครไม่เคยเคยแกะก็ขอแนะนำให้ซื้อที่เขาแกะให้นะคะ ไม่ต้องเอามาแกะเองนะคะ หรือว่าใครอยากลองก็ได้ค่ะ แต่มันจะพูไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่าเราแกะเองไง แกะไม่เป็นจ้ะ อืมเปลือก อันนี้ก็ถือว่าแกะง่ายอยู่ พอได้ เนี่ยสองลูก ก็ได้เยอะอยู่นะคะ สองลูก นี่สองลูก ลูกจะประมาณนี้ค่ะ ลูกจะประมาณโลกว่า ลูกประมาณโลกว่าอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยโลกว่าอย่างนี้ แกะแล้วก็ประมาณนั้น อย่างนั้นนะคะ สุกหมดแล้ว เดี๋ยวรอชมตอนที่แกะเสร็จแล้วนะคะ ว่า จะได้เยอะขนาดไหนค่ะ